โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 21 ท่าน และคนใหม่ 5 ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมโครงการได้ร่วมกิจกรรมมากมาย โดยได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิเป็นระยะเวลา 6 ชั่วโมงต่อวัน ทั้งยังได้ร่วมกันเตรียมงานบุญที่ทางวัดได้จัดขึ้น เนื่องในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมหลายท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี อาทิ คิดว่าการนั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมง เป็นเรื่องยาก นั่งวันละ1ชั่วโมง ไม่รู้จะนั่งได้หรือเปล่า แต่เกิดเหตุอัศจรรย์ ได้มาลองนั่งสมาธิในโครงการนี้ แม้เวลาผ่านไปถึง 2-3 ชั่วโมงก็รู้สึกเหมือนว่าเวลาผ่านไปแป๊บเดียว มีความสุขมากกับการที่ได้มานั่งสมาธิที่วัดแห่งนี้ เพราะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายและผ่อนคลายเป็นอย่างมาก บางท่านกล่าวว่ายังมีความรู้สึกว่ามีความฟุ้งเข้ามาในใจมาก พยายามกำจัดความฟุ้ง แต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆ ช่วงนี้จึงเริ่มปรับร่างกายและใจใหม่ ขอบคุณมากกับสถานที่สัปปายะแห่งนี้ เพราะช่วยให้ปรับใจได้ง่ายขึ้น ทำให้รู้ว่าการปรับร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการนั่งสมาธิ ส่วนอีกท่านกล่าวว่าเคยนั่งสมาธิแบบวิปัสสนามาก่อน พอพระอาจารย์ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติแบบง่ายๆ สบายๆ ยังมีความคิดว่าวิธีการนี้ไม่เหมาะกับตนเอง จึงได้ปฏิบัติวิธีการเดิมอยู่ แต่พอได้ลองนั่งวิธีแบบง่ายๆ สบายๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นสัปปายะ กลับมีความสุขเกิดขึ้น เพราะวัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมาก และอีกท่านได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจ ว่าปกตินั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วเพราะเป็นครูสอนโยคะ เมื่อได้รับการแนะนำจากอาจารย์ที่สอนโยคะว่ามานั่งสมาธิที่นี่แล้วดีมากๆ จึงได้เดินทางมาลองนั่งดู พอได้มานั่งพบว่าบรรยากาศดีมาก นั่งสมาธิ2ชั่วโมงดูเหมือนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว รู้สึกใจนิ่งและมีความสุขมากค่ะ